สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะครูเก๋มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ เป็นเลขคู่นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆได้ไปค้นหาสิ่งของนะคะ ที่เป็นจำนวนเลขคู่มาค่ะ ค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋จะไม่มีบัตรเลขให้เด็กๆนะคะ แต่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก อ่ะเด็กๆลองคิดช่วยครูเก๋คิดได้ไหมคะว่าเลขของเรานะคะ1ถึง10เนี้ยเลขคู่มีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เลข2อ่ะเราไปหาสิ่งของกันเลยมา2ชิ้นค่ะ ครูเก๋ก็ได้มาแล้วค่ะเด็กๆวัวกี่ตัวคะ1ตัว2ตัวนะคะวัว2ตัวค่ะเด็กๆเป็นเลขคู่เป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไปอะไรที่เป็นจำนวนเลขคู่อีกคะ ใช่ค่ะเลข4เราไปหากันเลยค่ะ เราจะหาอะไรมาเอ่ย ปึ๊บครูเก๋ได้แล้วค่ะเด็กๆอ้าว1 2 3 4ว้าวเลขคู่ของครูเก๋ก็ได้มาอีก4นะคะ ต่อไปค่ะจำนวนอะไรอีกคะ ที่เป็นเลขคู่ มี2มี4แล้วก็มีอะไรคะ6ค่ะเด็กๆใช่แล้วค่ะ6เราไปหาสิ่งของกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเราก็นำมานะคะ ครูเก๋ก็มีอะไรคะสี1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่งค่ะเด็กๆว้าว แล้วก็มีสีเพิ่มมาอีก6แท่งนะคะ มีอะไรไหมคะที่เป็นเลขคู่2 4 6แล้วอะไรคะ8นั่นเองค่ะเด็กๆเราไปหาสิ่งของที่เป็น8ชิ้นมานะคะ อะไรก็ได้ค่ะ8ชิ้น ครูเก๋ได้แล้วค่ะเด็กๆนี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ว้าว8ค่ะเด็กๆครูเก๋ก็มีเลขคู่อะไรคะจำนวนคู่ที่เป็น2 4 6 8แล้วสุดท้ายค่ะอะไรคะ10นั่นเองค่ะเด็กๆเราไปหาสิ่งของกันเลยค่ะ ครูกีได้มาแล้วค่ะเด็กๆปึ๊บนะคะ ครูกีนำอะไรมาคะเป็น10นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ลองไปฝึกทำดูที่บ้านนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อฝึกให้เด็กๆนะคะได้ไปสำรวจ หยิบสิ่งของนะคะที่เป็นจำนวนเลขคู่มาให้คุณครูนะคะหรือให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนั่นเองนะคะเพื่อฝึกความแม่นยำในคณิตศาสตร์ของเราค่ะ